ดูค่ะ ปลาตัวนั้นไม่ตายนะ ทำไมเขานอนท่านั้น <laughs> ไม่ได้ตายนะคะนั่น เขาทำท่าอะไร หงายท้องเหมือนตาย แต่เดี๋ยวเขาก็กลับตัว ขึ้นมา ไม่ตายค่ะ นี่ ตัวเนี้ยเนี่ย นั่นเห็นไหม นั่น เนี่ย ไม่ตายนะคะ ดูนั่น ดูท่าเขานั่น เหมือนปลาตายอ่ะ แปลกมากนะ คุณยายนั่งสังเกตอยู่ เนี่ยนอนเหมือนตายนิ่งเลย เดี๋ยวเขาก็กลับตัวขึ้นมา ท่าอะไรอ่ะ เนาะ แปลกมาก ปลาตัวเนี้ยแปลกจริงๆวันนี้ลมนะคะ วันนี้ลมแรง นั่นๆกลับขึ้นมาได้เห็นไหมคะนั่นๆกลับขึ้นมาแกล้งตาย หรือว่า <laughs> ท่าอะไรของเขาก็ไม่รู้ นั่นๆวันนี้ลมแรงนะเห็นไหมคะนี่ ไม่ได้ตายนะ ถ้าตายนะเจ้าตัวเงินตัวทองเอาไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็ <laughs> คืน พลิกคว่ำพลิกหงาย คุณยายสังเกตนานแล้วนี่ นึกว่าปลาตายตอนแรก นั่น ดูอีกดูอีกดูอีก ตลกนะ เห็นแล้วก็ขำปลาท่าอะไรเขา ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นยังไงตายจริงหรือว่าตายปลอม เนี่ย ยังอยู่ ยังอยู่ เนี่ย ไม่ตายเห็นไหมคะนั่น นั่น แกล้งตาย โอ้ย แกล้งตาย โอ้โห ตัวใหญ่มากตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก โอ้โห อือหือ อือหือ <laughs> รุ่นใหญ่ค่ะ นี่ นี่ จ้องเลย นี่ จ้องเลย นี่นี่นี่แกล้งตายแน่เลยตัวนี้แหละ มาอีกแล้วค่ะ แกล้งตายมาอีกแล้วนั่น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 แปลกไหมแปลกไหม มาอีกแล้ว เอ้านู่นนู่น นู่น นู่นนั่น แกล้งตายอ่ะ ไม่ได้ตายนะคะน่ะ ใหญ่ด้วย นู่นเห็นไหม ไปได้เฉย ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้โห เห็นชัดเลยค่ะ เขาขึ้นมา นี่อีกตัวตรงนี้อีก ตรงนี้อีก นี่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 ไปแล้วนู่น <laughs> นกนกนกไปแล้วค่ะ เอาอีกแล้วค่ะ ตัวนั้นน่ะ เอาอีกแล้วนะนะนะแกล้งตายเห็นไหมคะ นั่น นั่น ดูค่ะดู น่ะไม่ตายอ่ะ นั่นนั่นนั่น แต่หงายท้องอ่ะ นั่น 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 นั่นคิดว่าปลาตายแต่ไม่ตาย นั่น นั่น เอ๊ะ ทำไมเขานอนแบบนั้นเนาะ น่ะ น่ะอยู่ข้างๆเพื่อนอยู่ข้างๆนะคะ เดี๋ยวเขาก็ไปได้เฉย <laughs> จะเหลือไหมล่ะ มาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยรุ่นนี้มา รุ่นนี้มา เฮ้ย เนี่ย รุ่นตัวเล็กมา จะเหลือไหมล่ะ จะเหลือเขาไหมล่ะ เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วค่ะไปแล้ว อุ้ย <laughs> สะดุ้งเลย เนี่ยรุ่นใหญ่ตามมา รุ่นใหญ่ตามเข้ามานะคะนี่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 เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ รุ่นใหญ่ โอ้ย รุ่นใหญ่ตามมา นี่ ใหญ่มากค่ะนี่ นี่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 ไปแล้วไปแล้ว ตัวดำเลย โอ้ตัวนี้ตัวดำเลย นี่ อันนี้ตัวเหลืองตัวสีเหลือง โอ้ยใหญ่ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่มาก โอ้ย หาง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  ดูค่ะรุ่นใหญ่ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ไป ยาวค่ะ โอ้ ยาว เนี่ยวันนี้ปลาเล็กอยู่ใกล้ฝั่งนะคะปลาเล็กอยู่ใกล้ฝั่งลมแรงด้วยวันนี้ วันนี้ลมแรงค่ะ กลุ่มปลาเล็ก ปลาดุกก็จะขึ้นมาเยอะ นี่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เนี่ย นี่ ตอนแรกเห็นอยู่มุมโน้นนะคะนู่น มุมทางนี้มุมทางนี้คุณยายเห็นนะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเป็นมุมทางนี้นี่ มุมทางนี้ แล้วต่อมา มาอยู่ตรงนี้ได้ไงนี่นี่นี่ จะมาอยู่ตรงนี้ได้ไง นั่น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  นั่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว แกล้งตายหรือเปล่า นั่น นั่นนั่นเห็นไหมคะ ถ้าตายแล้วทำไมจะกลับตัวขึ้นมาได้นะนะ นะนะกลับมาไปแล้วนะเห็นไหมคะ ไปเฉยเลยนั่น โอ้ย งงกับปลาตัวนี้เดี๋ยวคุณยายก็จะเก็บภาพให้ดูอีกนะคะ นะเริ่มอีกแล้วค่ะ เริ่มอีกแล้วเริ่มแกล้งตายอีกแล้วเห็นไหมตะแคงแล้วนะ นะ ปลาตัวนั้นน่ะ ตะแคงแล้วนะ นั่นตัวอื่นไป นั่นเห็นไหมคะหงายท้องขึ้นมาแล้วนะ นะ หงายท้องขึ้นมาแล้ว นะ นะ หงายท้องขึ้นมาแล้วนะ เมื่อกี้ไปแบบ สบายเลยแล้วก็ทำท่านี้อีกแล้ว นะ เดี๋ยวจะเก็บภาพอีกค่ะเดี๋ยวคุณยายจะเก็บภาพให้ดูอีก งงมากกับปลาตัวนี้งงมาก แกล้งตายก็เป็น หรือว่าเป็นอะไรบอกด้วยนะคะเขาเป็นอะไร ชัดมากเลยค่ะเห็นไหม นั่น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 ไม่ตายเห็นไหมคะ ไม่ตายน่ะไปได้เฉยนั่น นั่นไปแล้วนู่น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  เห็นหรือยังคะ ไม่ได้หลอกนะคะคือของจริงเลย แกล้งตาย ไปนู่นนู่นเห็นไหมคะนู่น นู่น นี่ค่ะคุณยายจะเก็บภาพให้ดูอีกนะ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 เห็นไหมท้องขาวๆนั่น นะ ในน้ำนั่นค่ะ เนี่ยท่าเขาอยู่จะประมาณนี้นี่ นี่ แล้วเขากลับตัวขึ้นมาได้ ใครเห็นเขาคิดว่าเขาตายนะปลาตัวนี้ เดี๋ยวคุณยายจะเก็บภาพให้ดูไปเรื่อยๆ ไม่เชื่อก็ดู ปลาเล็กปลาน้อยขึ้นมาแล้วค่ะ เยอะเลยปลาเล็กปลาน้อยมาเยอะ แล้วปลาดุก ตัวนั้นจะคืนชีพไหมนะไปดู ตัวนี้ก็มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ นั่นนะ มาดักรอเลย ได้ไปยังได้ไปยัง กลุ่มปลาเล็กมา กลุ่มปลาเล็กมาว้ายปลาตัวใหญ่ ใจตกใจหมด นั่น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  นั่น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 ปลาตัวนั้นก็มากับเขาด้วย นี่นี่ค่ะตัวที่คุณยายบอกว่าเขาตายนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ดูให้ดีค่ะ เขาไม่ได้ตายนะนี่นี่ นี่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  นี่นี่ นี่เขาไม่ได้ตายนี่เห็นไหมคะนี่นี่นี่เห็นไหม นี่นี่นี่ หรือว่าเขาป่วยหรือเปล่าหรือว่าอะไรเนี่ยใหญ่มากนี่ นี่เขาก็ขึ้นมาฝั่งนะคะนี่ นี่ นะ ตอนแรกเขาก็อยู่ไกลๆนะโอ้โหปลาตัวนั้นกระโดดไป คือปลาใหญ่ปลาใหญ่ คือพวกปลาใหญ่ จะเอาปลาเล็ก แล้วตัวเล็กมันก็กระโดดไปกลางน้ำเลยเอาอีกแล้วค่ะเห็นไหมนั่นนั่นนั่น นั่น นั่นปลาตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ นี่นี่นี่ นั่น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 จะหงายท้องอีกแล้วนั่นนั่นนั่น นั่น นั่นไปแล้วไปได้อยู่นะคะนั่น ไปได้อยู่นะนั่น ไปเฉยเลยนี่ ตรงนั้นเขาก็ไปหงายท้องอีกเห็นไหมคะท่าน เป็นอะไรอ่ะ จะรอดไหมหรือว่าเขา แล้วก็จะขึ้นมาฝั่งได้ไงอ่ะ ที่เขาก็ขึ้นมาฝั่ง นั่นใหญ่มากค่ะ นี่ โอ้ยคุณยายก็มัวแต่เก็บภาพนะมัวแต่เก็บภาพปลาตัวนั้นน่ะ มาอีกแล้ว ตัวเล็กมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ปลาตัวเล็กมาอีกแล้ว อ้าว ระวังน้ำจะสะเทือนทีนี้น้ำจะสะเทือน ถ้าปลาใหญ่ไล่เขาน้ำก็จะสะเทือน เห็นไหมคะ